เฮ้ย ใครบอกกู trap วะ กูไม่ได้ trap กูไม่ได้โอสคูด้วย กูบ้า เออ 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 What's up อ่าในอะไรที่กูอยากจะดูอันไหนอ่ะที่กูขอฮะถามจริงที่สุดความสามารถอ่ะ
แค่นี้เหรอ
มึงบอกมึงรวยกว่าพี่กูอ่ะแต่โจจีกองเงินของพี่กูว่าแม่งมีความหนามากคุยกูว่ามันเป็นของหายากเมมึงก็อยากจะโดนถึงแม้เป็นวันมามากกูเลยไม่สงสัยทำไมมึงถึงอาฆาตก็เมียมึงมันมีใจให้เบอร์กูมาในงานกาชาดกูไม่มีหรอกโฟโฟหรือว่าโฟไฟเขามีแต่ตังอย่างเดียวเต็งว่าโอไหม
โอ้โหกระจอกไอ้สัส ตังค์พี่ก็โคตรเยอะไอ้เหี้ย เมียมึงอยากโดนด้วยไอ้เหี้ยควยกูอะแม่ง กูยิงแม่งเลยไอ้สัส ปืนฉีดดาวตอนนี้เล่นสงกรานต์เลยไอ้สัส
กูไม่ trap วันนี้มาแบบว่าโอไทป์เขาให้ตังกินหนมสักสี่ล้านหีน้องน้องจะโชว์ไหม
เออเหรอ โชว์หน่อยดิอยากเห็นเนี่ย
ที่ควยกูไม่เคยแห้งก็เพราะว่าเมียมึงคอยเลียก็เพราะว่าเมียมึงอยากจะใส่พิตตี้บอยเกียร์ก็เพราะให้กางเกงไปตัวหนึ่งเมียมึงนี่ซอยเชียร์ก็เพราะว่าควยกูหอมมึงอย่าเพิ่งนอยเมีย
เมียมึงเลียควยกูอะ เอาแท็กแพนไปตัวไป นะ เอ้ ยควยกูหอมอ่ะโอ้ยทำไงได้วะ
เออ
เหี้ย
จบแล้วเหรอ ว้าวแต่งไม่ออก
กูแชร์เหี้ยทิ้งอยู่แล้วไอ้เหี้ยตายหาตาย
เออ